สวัสดีครับพี่น้อง คือเก่า อ้ายยังหักน้องคือเก่าเฮ้ย คือเก่าแล้วพี่น้องภาษาเมีย บุกมากินเขา มา บุกมากินเขาคือเก่า เนี่ยครับผม น้ำพริกแสนโบราณว่าสั่น ลองเบิ่งครับ แซ่บบ่ แต่กินไปแล้วล่ะแซ่บแน่นอน อยากได้ไปหาสั่งซื้อเอาเด้อน้ำพริกแสนโบราณว่าสั่นซื้อเพิ่น มื้อนี้เราจะมากินอันนี้ครับ ข้าวสวยเด้อบ่ได้เด้อบ่ได้บ่ได้หนึ่งข้าวเหนียว ไข่ต้มครับหมูทอด เข้ากันบ่บุ ชิมเบิ่งจักบวก บ่พูดพร่ำทำเพลงครับผม เอาเด้อพี่น้องเด้อข้าวเที่ยงครับ ฮ้อน ข้าวฮ้อนครับ โอ้ย ตายแต่เครื่องบินเหรอมา บอกเงินถึงลงมาแล้วเป็นอย่าง แม่ กินข้าวเริ่มกินน้ำแล้วพี่น้อง ติดข้อ เขาเริ่มกินน้ำ <coughs> หมูทอดครับ มันหลายส่วนหลายบวงครับ เอาละพี่น้อง ฮ้อนครับ เขาเนี่ย เราจะเข่าสู้กับปุ๊กมากินหน่อยพี่น้อง ไปบนแลนโดดกระดากระดอดนะ คนเฮากินหยังก็แซ่บ <coughs> มันก็บ่แซ่บเบิดทุกอย่างดอก มันบ่แซ่บก็มี บอกไปก็ได้ บางคนบ่แซ่บก็ทนกินนะ กินมันแล้ว มือมือ <coughs> ข่อยบ่ได้นะ บ่แซ่บก็อย่า เศร้า เด้อพี่น้องเด้อ ขอท้าอยู่ พอแล้วเที่ยงอยู่ <coughs> น้ำพริกแสนโบราณว่าซั่น เผ็ดตายแท้ ขาดวะ ทั้งเผ็ดทั้งข้าวฮ้อน ฮ้อนฮ้อน เมื่อวานนี่ฮ้อนฮ้อน เหมือนยังบ่ฮ้อนปานใด อืมไข้แน่ เมื่อวานนั่งไม่ได้เลยห้อง นอนอย่างเดียวฮ้อนคัก <coughs> ห่อนถึงเอา มือก้อนยังหนาวสองสามมือก้อนยังหนาว ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ ทิฟฟี่แผงสีเขียว โอ้ยไปเกิดท่านนะ สอนมากใส่มือคือเก่าพี่น้อง มึงคลิปเขาเจ้ากินซอยจุกับเป็นตาแซ่บอยู่แต่เขาบ่กล้ากินหรอกกินบ่เป็นบ่เคยกิน <coughs> บ่กล้ากินพี่น้องย่านมันติดกินแล้วมันติด อืม พักกินหนาวมันง่วงเนาะ <coughs> ขออภัยหลายๆครับ กินเพชรจะเป็นเสีย จำบ่มักกินไปเลย <coughs> หมูทอดเมียดขนพี่น้อง ขนหมูกุย บอกพื้นโครงการรัฐกับเขาท่าอยู่เนี่ย เสือไส้นาห้อนครับได้อยู่คนละครึ่ง เครื่องล่างไม่ค่าไว้ขายตัวสั่นจะเอาเครื่องบนไปเด้อสั่น สั่งว่า ใส่ได้คือเก่าแล้วครับ จะบ่ได้ไปซื้อดอกร้านเบิ่งช่วงแล้ว มันสิมีแต่เสื้อผ้าหน้าร้อนนะ หน้าหนาวคือสิบ่ได้ขายดอก เย็นหลังไวๆ กินพอแล้วพออยู่เด้อพี่น้องเด้ออย่าไปสุโลกินหลาย กินหยังก็ได้ กินพออิ่มพอเอาพออยู่ มื้อนึงเขาให้กินสามคาบ บ่แม่นกินคาบเดียวอยู่เบิดมื้อ ไปงานบุญงานดองใดก็ ไปสุโลกินหลาย <coughs> มันพวกกินลอยซอยเศร้านี่เองครับ หาเฮ็ด ข่อยน่ะผู้นึง งานบ่ได้ซอยซ้ำตัวเป็นญาติเนาะ ตัวเป็นญาติเจ้าของงานเนาะห้อยห้อยข่อยได้เด้อ ว่า <coughs> เราจะกลับแล้ว ยังว่าล่ะคนบ้านเฮาใจดีครับ นิสัยดี แม่งก็แบ่งกันกิน มันมีก็รักเอา เขาจับบ่ได้ก็รักอีก จับได้ตัวไผตัวมัน เบิดเท่านั้น แต่บัดเฮาเขาเจ้าแบบ บ่เอาเขา นักบักม่วงบักไม้เนาะ เขาเจ้าบ่ได้แบบว่าแจ้งความจับเด้ ด่าเขาปล่อยเด้อแถวบ้านเฮา แถวกรุงเทพบ่ได้จะไปต่อยมันที่ล่ะห่างเฮือนเนี่ย ลูกละห้าร้อยบัดว่าเลย ทั้งจำทั้งปรับบ้าบักม่วงหน่วยเดียวลูกละห้าร้อยบ้านแม่มึงบ่ขายแพงตาย ไปเบิ่งแถวบ้านข่อยนะ นนอยู่เต็มเงาอะ เว้นมีไผเก็บไปสแต็ก <coughs> แม่แต่ง่วงยังบ่กินเนาะ <coughs> มีอะไรก็แบ่งกันกิน แบ่งกันดู ของดีก็แบ่งกันดู สาวร้ายก็แบ่งกันสีเท่านั้นจ้ะ <coughs> ใดมีบ่แบ่งบ่ต้องมาโคกกับกูเด้อ เปลี่ยนซื้อเฟซเลยเด้อพี่น้องซื้อเพจเลยเด้อ ไอ้ต่อ คนหล่อคนดีบ่มีไผทอว่าซั่น ขอบคุณหลายๆครับ เส้นไปแล้วล่ะใครถึงใจก็ขอบคุณหลายๆครับ ใครเห็นคลิปนี้ยังพันถึงใจก็ฝากกดถึงใจนะครับกดติดตามไว้ครับ อย่าลืมกดเพจรักของผมไอ้ไม่วันทีวีครับอันนั้นครับเฮ็ดกันเป็นทีมงานครับ ส่งเหนือผ้ากันไปหากินข้าวนอกบ้านครับ กินอยู่ทงอยู่ท่าอยู่ไฮอยู่หน้าไปละ ขี่ไป หน้าไปง่ามแบบ ไปนั่งจอดกินเลยแล้ว อ้างเอาไปหน้าเจ้าของ ใครบอกปืนแก็บตอบเขา <coughs> ผมหุ่นดีแบบนี้บ่ได้มียาลดน้ำหนักบ่มีหยังนะครับเด้อ หุ่นเดฟโดยธรรมชาตินะครับ มาหาว่า เป็นยาว่าหุ่นคือเดฟปีแล้ว จังแม่นจักปีแล้วก็ยังคือเก่า หุ่นเดฟธรรมชาติครับผม คนขี่กระตือกหลายครับกินยังไงก็บ่อ้วนดอกสปอนเซอร์ลดน้ำหนักเขาได้เลย กินข้าวมื้อแรกกินบ่หลายปานใดครับ กินเหล้ากินเบียร์แค่นี้ มื้อคืนก็ได้ <coughs> ผู้เบิ่งก็จะสุเปิดดังเลยเด้อ เบิ่งแล้วภาษีหิวตามมันละ ขอให้คนยำแซ่บยำนัวอยู่ ขอให้เป็นคนแซ่บเด้อพี่น้อง แค่นั่งเบิ่งก็แซ่บได้ อิ่มมาเด้อบาดนะ น้ำก่อน กินน้ำทานโบโก้ครับ อยากให้โซ่ก็เลยกินโคก บ่ได้ใจแล้วครับ มา คลิปนี้ก็พอสำเนียครับผมขอบคุณครับผม เบิ่งจนจบนะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการติดตามครับรับเบิ่งจนจบครับผมรับส้มจนจบเอาทั้งรับเบิ่งรับส้มเดี๋ยวขอบคุณหลายๆครับผมนี่ก็เป็นเพจใหม่นะครับส่วนตัวนะครับเนาะ ไอต่อคนรอคนดีผมมีไพ่ทอครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมถึงใจนะครับเนาะ <coughs> ก็จะมีการ ผ้าเฮ็ดหันเฮ็ดนี่นะครับไปถ่ายเบื้องลงเบื้องหลังก็สิถ่ายมาให้เบิ่งครับ ถ้ากินนั่นกินนี่เอา ยกเว้นอย่างเดียวคลิปสี่บ่มีครับ ไปเด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับ